ดินเสียดินกระด้างเชื้อราจากดินปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นทำสวนก็ไม่ออกดอกออกผลชาวไร่ชาวสวนเดือดร้อน ทุกปัญหามีทางแก้ไขด้วยดินดีต้นดีดินดีต้นดีเป็นสารเสริมประสิทธิภาพพืชไม่มีสารเคมีใช้ได้กับพืชผักไม้ผลและพืชไร่ ฉีดได้ทั้งดินต้นและใบทำให้พืชแข็งแรงและเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วช่วยในการเร่งดอกออกผลและช่วยในการบำรุงดินให้อุดมสมบูรณ์ทำให้รากสะสมอาหารได้ดีขึ้นโปรโมชั่นสุดพิเศษซื้อดินดีต้นดีสูตร A และสูตร B ขนาดหนึ่งลิตรสองขวดแถมฟรีอีกสองขวดยังไม่พอแถมฟรีพืชสู้งานอีกสองซองจากราคาปกติ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทแต่เราให้คุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นโทรมาที่ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า
ดินดีต้นดีได้ผลผลิตดีข้าวเม็ดใหญ่ใบเขียวใบตั้งลดค่าใช้จ่ายไปตั้งเยอะ
ได้ผลผลิตที่ดีขึ้นต้นยางก็สูงใหญ่แข็งแรงชาวสวนยางแบบผมเนี่ยมีความสุขมากขึ้นเลยครับ
ต้นทุนมันมันลดแต่ผลผลิตมันจะเพิ่มขึ้นน้ำหนักของลูกต่อลูกเอามาเทียบกันอ่ะมันจะหนักกว่ากันเลย
ชีวิตก็ดีขึ้นตามดินค่ะเพราะไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะผลผลิตก็งอกงามพอได้ใช้ดินดีต้นดีอะไรก็ดีไปหมดค่ะ
โปรโมชั่นสุดพิเศษซื้อดินดีต้นดีสูตร A และสูตร B ขนาดหนึ่งลิตรสองขวดแถมฟรีอีกสองขวดยังไม่พอแถมฟรีพืชสู้งานอีกสองซองจากราคาปกติ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทแต่เราให้คุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นโทรมาที่ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอที่เห็นได้เลยโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของแท้ต้องที่ทีวีไดเรก